โรคไวรัสตับอักเสบ คือโรคที่เกิดจากการอักเสบของตับที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส มีหลายชนิดได้แก่ ไวรัสตับอักเสบ A B C และ E แต่ที่พบมากที่สุดในประเทศไทยคือไวรัสตับอักเสบ B และ C อาการของไวรัสตับอักเสบอาจแตกต่างไปตามชนิดของไวรัสและความรุนแรง เช่น มีอาการเบื่ออาหาร รู้สึกไม่อยากอาหาร คลื่นไส้ มีอาการเวียนหัวหรืออยากอาเจียนบ่อยๆ น้ำหนักตัวลดลงฮวบฮาบ มีอาการปวดท้อง โดยเฉพาะที่บริเวณตับ ตัวเหลืองสีผิว หรือสีตาขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ปัสสาวะสีเข้มขึ้น มีอาการอ่อนเพลีย รู้สึกเหนื่อยล้าง่าย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง อยากนอนทั้งวัน อุจจาระสีซีดลงกว่าปกติ หลายวันติดกัน ถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้ รีบไปพบแพทย์นะคะ การตรวจเลือดจะยืนยันได้ค่ะ วิธีป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ 1. ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกัน 2. การรักษาสุขอนามัย ล้างมือให้สะอาด และหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่สะอาด 3. ใช้ช้อนกลาง อย่าดื่มเครื่องดื่มหรือใช้หลอดดูดร่วมกัน 4. ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับคนอื่น